สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง KB Auto Review แหล่งรวมรีวิวสุดล้ำแห่งอนาคตทั้งรถยนต์รถไฟรถถังและอากาศยานทุกชนิดสำหรับวันนี้เราขอพาทุกท่านมาสัมผัสกับสุดยอดแห่งขบวนรถไฟแห่งอนาคตจากประเทศไทย นั่นคือ Royal Express เก้าเก้าเก้า ประจำปี สองพันยี่สิบหก ขบวนรถไฟสุดหรูที่ถูกพัฒนาด้วยเทคโนโลยีไทยแท้ผสานนวัตกรรมระดับโลกพร้อมให้บริการทั้งความเร็วความสบายและความปลอดภัยระดับสูงสุด Royal Express เก้าเก้าเก้า ไม่ใช่เพียงแค่รถไฟแต่เป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าและวิสัยทัศน์ของประเทศไทยในด้านระบบรางและการขนส่งมวลชน ขบวนนี้ออกแบบมาเพื่อให้ตอบสนองผู้โดยสารระดับพรีเมียม ด้วยดีไซน์ที่หรูหราทั้งภายนอกและภายใน ใช้วัสดุเกรดอากาศยานที่มีความเบาแต่แข็งแรงทนต่อแรงสั่นสะเทือนได้ดี ด้านความเร็ว Royal Express เก้าเก้าเก้า ใช้ระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าแม่เหล็ก หรือ Maglev ไฮบริดที่สามารถทำความเร็วสูงสุดถึง หกร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถือว่าเร็วที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ด้วยการออกแบบรางแบบแม่เหล็ก ซึ่งลดแรงเสียดทาน ช่วยให้การเดินทางเป็นไปอย่างลื่นไหลและเงียบสงบ แม้ขณะวิ่งที่ความเร็วสูง ภายในขบวนรถถูกแบ่งออกเป็น สี่ โซนหลักได้แก่ Royal Executive Suite Luxury Sleeper Digital Smart Cabin และ Green Dome Lounge โซน Royal Executive Suite เป็นห้องโดยสารส่วนตัวที่ตกแต่งด้วยวัสดุไม้แท้ ไฟอัจฉริยะและที่นั่งปรับระดับได้ด้วยระบบ เอ ไอ ส่วน Luxury Sleeper มีเตียงคู่พร้อมหน้าต่างพาโนรามา ระบบปรับอากาศเฉพาะจุดและระบบกลิ่นออโรมาเพื่อความผ่อนคลาย Digital Smart Cabin จะเหมาะสำหรับนักเดินทางที่ต้องการทำงานระหว่างเดินทาง มีโต๊ะอัจฉริยะพร้อมระบบ เอ อาร์ และจอสัมผัสเต็มรูปแบบทั้งยังสามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ของผู้โดยสารได้อัตโนมัติ ในขณะที่ Green Dome Lounge เป็นพื้นที่พักผ่อนแบบเปิดโล่งครึ่งโดม มีพืชฟอกอากาศและแสงธรรมชาติจำลอง ช่วยให้รู้สึกใกล้ชิดธรรมชาติแม้อยู่ในรถไฟ ในด้านความปลอดภัย Royal Express เก้าเก้าเก้า ติดตั้งระบบ เอ ไอ Monitoring และกล้องอัจฉริยะ สามร้อยหกสิบ องศาตรวจจับพฤติกรรมผิดปกติแบบเรียลไทม์ รวมถึงระบบตรวจสอบสภาพรางและสภาพอากาศอัตโนมัติล่วงหน้า สิบห้า นาทีเพื่อความปลอดภัยสูงสุดของผู้โดยสาร ระบบการสื่อสารของรถไฟนี้เป็นแบบ Quantum Encrypted Data Link ซึ่งสามารถรับส่งข้อมูลความเร็วสูงระดับเทราบิต เซกปลอดภัยจากการแฮ็กและการดักฟังทุกรูปแบบ ทำให้ทั้งการสื่อสารภายในรถไฟและกับศูนย์ควบคุมภายนอกเป็นไปอย่างราบรื่น Royal Express เก้าเก้าเก้า ยังเป็นรถไฟแห่งความยั่งยืนโดยใช้พลังงานจากแหล่ง Renewable ทั้งแผงโซลาร์เซลล์บนหลังคาเทคโนโลยีเก็บพลังงานลมและระบบแบตเตอรี่ไฮบริดที่มีอายุการใช้งานมากกว่า ยี่สิบห้า ปี ส่วนวัสดุตัวถังสามารถนำไปรีไซเคิลได้มากกว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขบวนนี้ยังรองรับการใช้งานของผู้พิการและผู้สูงอายุได้อย่างเต็มที่ ด้วยลิฟต์ไฮดรอลิกทางขึ้นพื้นปรับระดับอัตโนมัติและห้องน้ำอัจฉริยะที่รองรับทุกความต้องการ จุดเด่นที่สำคัญอีกจุดหนึ่งคือการออกแบบประตูและการควบคุมผ่านระบบเสียงผู้โดยสาร โดยใช้เทคโนโลยีไทย Smart Voice ซึ่งสามารถสั่งงานด้วยภาษาไทยได้โดยตรง ทั้งยังรองรับภาษาท้องถิ่นเช่นอีสานและเหนือได้ในบางฟังก์ชัน เส้นทางการให้บริการของ Royal Express เก้าเก้าเก้า ในปี สองพันยี่สิบหก ครอบคลุมจากกรุงเทพมหานครไปยังเชียงใหม่ภูเก็ต และขยายไปยังนครวัดประเทศกัมพูชาในช่วงปลายปี โดยแต่ละเส้นทางจะใช้เวลาการเดินทางเฉลี่ยเพียงหนึ่งในสามของเวลาปกติเดิม นอกจากนั้นยังมีระบบความบันเทิงแบบ Full Dome วี อาร์ ที่ผู้โดยสารสามารถเลือกชมภาพยนตร์ท่องโลกเสมือนจริง หรือชมวิวข้างทางแบบซูมระดับ สิบหก เค ได้ตามต้องการพร้อมระบบเสียงรอบทิศระดับอัลตรา เก้า ดี จากบริษัทผลิตเสียงชื่อดังของไทย Royal Express เก้าเก้าเก้า ถือเป็นการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยี ความหรูหราและวิสัยทัศน์ด้านการคมนาคมขนส่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประวัติศาสตร์ของไทย และแสดงถึงความพร้อมของประเทศไทยในการก้าวสู่ผู้นำด้านการคมนาคมอัจฉริยะในระดับโลก ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของรถไฟแห่งอนาคต Royal Express เก้าเก้าเก้า ประจำปี สองพันยี่สิบหก ที่ทาง KB Auto Review นำมาฝากในวันนี้ ถ้าท่านชอบวิดีโอแนวนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง KB Auto Review เพื่อไม่พลาดทุกรีวิวใหม่ๆจากเราขอบคุณที่รับชม